สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เหตุที่ราวเกิดเรื่องในปัจจุบันนี้ เพราะคำสาปแช่งของพญาศรีโคตรบองท่านผู้ฟังครับ ถ้ากล่าวถึงเรื่องศรีโคตรบองหรือพญาศรีโคตรบองนั้น ตำนานกล่าวไว้ดังต่อไปนี้ ครั้งหนึ่ง ตนนานมาแล้ว มีครอบครัวครอบครัวที่ทุกข์ยาก มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าท้าวศรี เป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง ถึงพ่อแม่จะทุกข์ยาก แต่ก็ยังเป็นห่วงอนาคตของลูกชาย จึงได้นำเอาลูกชายไปบวชอยู่วัด ตั้งแต่อายุสิบขวบ จนท้าวเสียงอายุได้สิบแปดปี ก็ลาสิกขาออกเป็นฆราวาส ไปเป็นเสียงสี อยู่เรือนเลี้ยงพ่อแม่ที่เฒ่าแก่แล้ว พ่อกับแม่จึงนำเอาเสียงสีไปมอบเป็น ค่อยข้ารับใช้อยู่เฮือนพญา ชื่อเมืองใดไม่ปรากฏ หน้าที่ของท้าวเสียงสีก็คือไปตัดหญ้าเลี้ยงช้างม้า และก็ไปตักน้ำมันยางมาทำกระบอง อยู่เรือนพญามีค่อยข้าม้าให้หลายสิบคน บางวันเสียงสีก็ถูกสั่งให้ไปตัดหญ้าเลี้ยงช้างม้า บางมื้อ ก็ถูกสั่งให้ไปดงใหญ่กับหมู่เพื่อนไปตัดเอาฟืน ว่าเสียงสีมีรูปร่างผอมบางหมู่คนใช้ด้วยกันจึงคิดอินดู รู้ตนชาติ จึงมอบให้เสียงสีเป็นผู้นึ่งข้าวแต่งกินทาน รออยู่บนพักเสากลางดง ส่วนพวกหมู่ก็ออกซอกค้นหาไม้ยาง เสียงสีได้ออกไปกับขบวนตัดไม้อย่างหลายครั้งแล้ว และครั้งใดก็จะมีแต่ผู้เป็นผู้นึ่งข้าวแต่งกิน เถื่อนี้ก็เช่นเดียวกัน พอหวดข้าวออกอายสุกดีแล้ว แต่ไม่มีไม้กระด้ามวีข้าว ท้าวเสียงสีจึงเอาพร้าตัดเอาไม้มาทำเป็นไม้กระด้ามวีข้าว เหลียวซอกดูใกล้เคียงนั้น ก็บ่เห็นมีงาไม้ใด พอจะเอามาเฮ็ดเป็นไม้กระด้ามได้ ขณะนั้นจึงมองไปเห็นตอไม้ที่ถูกตัดแล้ว แต่นานพอสมควร ตอดำขนาดสามคนอุ้ม ต่อนิ้วดำ มีงาหนึ่ง ชี้ออกมาเท่ากับแขน มีแง่งหนึ่งเท่ากับกกขาโตน ท้าวเสียงสีก็บ่คิดสงสัยอันใด เพราะกลัว ข้าวสุกจะโผล่แล้ว จึงรีบตัดเอา งาไม้เท้าแขนไปถาก แล้วก็เอาไป สวายข้าวอยู่หวดนั้นโลด พอแต่ท้าวเสียงสีเอาไม้กระด้ามสายข้าวถูกบ่อนใด ข้าวบ่อนนั้นก็ดำปี้ปานขี้ถ่าน ไฟทันทีโลด ดังนั้นลาวจึงบ่เอาไม้กระด้ามสายข้าวติบ ลาวเฝ้ากอบเอาข้าวดำนั้นออกไว้ข้างนอก ด้วยความตกใจที่ข้าวดำนั้น ประมาณปั้นใหญ่หนึ่ง ท้าวเสียงสีแกว่งไม้กระด้ามทิ้งแล้วก็ตัดสินใจเอามือวีข้าว ข้าวนึ่งแต่ละครั้งก็พอให้ทุกคนได้กินจนอิ่ม ท้าวเสียงสีคิดว่า ถ้าจะเอาข้าวที่ดำนี้ทิ้ง แล้วพากันกิน ส่วนที่ดีก็อาจจะพอกันกิน ท้าวเสียงสีจึงตัดสินใจกินข้าวดำปั้นนั้น พอแต่ท้าวเสียงสีกินข้าวดำปั้นนั้นหมด ก็รู้สึกว่า ร่างกายเกิดมีกำลังวังชาอย่างน่าแปลกประหลาด จึงลองเอาไม้กระด้าม ลำเท่าแขนนั้นมาหักดู ก็เห็นว่าหักได้โดยง่าย จากนั้นก็ ลองอยู่กกไม้ลำเท่าตัว คน เรียกว่าถอนต้นไม้ ทั้งถอนทั้งทำให้ล้มระเนระนาดอย่างง่ายดาย ท้าวเสียงสีดีใจหลาย จึงลองดีดึงง่ายูงใหญ่ อยู่ใกล้นั้นดู กกยูงทั้งต้นก็กองลงมาจึงคิดอยากจะหยอกพวกหมู่ท้าวเสียงสี จึงเอากล่องข้าวน้อยขึ้นไปที่ปลายต้นยาง แล้วก็เอากระติบข้าว ห้อยไว้ที่ปลายยางใหญ่สูงจนแงนคอติดหลัง จากนั้นท้าวเสียงสีก็แต่งอยู่ครัวกินทำกับข้าวรอเพื่อน พอหมู่พากันหาบไม้ยางและก็หาบน้ำมันยางมาแล้ว ก็เตรียมตัวกินข้าว ท้าวเสียงสีแต่งอาหารแต่บ่มีติบข้าวใหญ่ที่ทุกคนเคยจกเคยกิน เขาจึงถามเสียงสีว่า ท้าวเสียงสีก็หัวเราะแล้วก็ชี้มือขึ้นไปบนต้นยูง ทุกคน มองขึ้นไปเห็นติบข้าวห้อยอยู่ปลายยางก็ตกใจ ในขณะที่หมู่คู่ทั้งหลายตกใจและก็แปลกใจอยู่นั้น ท้าวเสียงสีก็ใช้มือ กองกอยยางลงมาจากปลายถึงดิน แล้วก็จับเอาติบข้าวมาสู่หมู่กิน ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของเสียงสีก็ดังไปทั่วเมือง จนทำให้พญา สนอกสนใจ พญาได้พาเสียงสีไปของช้างนำ พอเห็นช้างป่า ท้าวเสียงสีก็ออกไปจับช้างมามอบให้กับพญาโดยง่าย จนพญาคิดว่าท้าวเสียงสี บ่แม่นคนธรรมดา จึงนำเอาเรื่องนี้ไปทูลพระเจ้าแผ่นดินอยู่เวียงจันทน์ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับ กับศึกช้าง พากันมาทำลายพระนครเวียงจันทน์ ว่ามีฝูงช้างล้านตัวอาละวาด ทำลายม้างเพเหือนซานและก็ไล่ฆ่าประชาราษฎรไปทั่วเมือง ท้าวเสียงสีจึงขันอาสาไปปราบช้าง แต่ก่อนจะขึ้นไปเวียงจันทน์ ท้าวเสียงสีได้เข้าไปป่า ไปเอาง่าไม้ดำที่ใช้ทำเป็นไม้กระด้ามนั้น มาทำเป็นค้อนกระบองถือเป็นอาวุธประจำตัว ท้าวเสียงสีสู้กับช้างนับเป็นล้านตัวอยู่นครเวียงจันทน์ เสียงฟาดขอนของท้าวเสียงสีฟาดใส่หัวช้างดังปานเสียงภูผาถล่ม ปานฟ้าร้อง เมื่อถูกช้างตัวใดก็พังไปทั่วไปที่ บางตัว พังข้ามน้ำของไปก็มี หัวหน้าช้างเห็นแนวนั้นจึงสั่งให้ฝูงช้างหยุด และก็หัวหน้าฝูงช้างจึงเข้า สู้กับท้าวเสียงสีสามวันสามคืน หัวหน้าช้างจึงตาย แล้วพวกช้างที่ยังเหลือก็แตกเข้าป่า บอกกล้าออกมาอาละวาดบ้านเมืองอีก เจ้าแผ่นดินเวียงจันทน์พอใจกับความเก่งกล้าสามารถ ของท้าวเสียงสีหลาย จึงยกลูกสาวให้และแต่งให้ท้าวเสียงสีเป็นพญาศรีโคตรบอง ทั้งมอบเมืองที่ท้าวเสียงสีอยู่ให้เป็นเมืองศรีโคตรบอง แต่บัดนั้น เมื่อพญาคนเก่าถูกปลดออกอำนาจ ก็มีความเสียใจ แล้วเกิดมีความอาฆาตแค้นผูกพยาบาทต่อพญาศรีโคตรบองหลาย จึงขึ้นไปเวียงจันทน์ปลุกปั่น หมู่คู่ที่เคยเป็นพญาด้วยกันว่า เดี๋ยวนี้พญาศรีโคตรบองอ้างว่าเป็นผู้ที่เก่งกล้า จึงแอบฝึกกำลังเพื่อจะขึ้นมาตีเอาเมืองพ่อตาอยู่เวียงจันทน์ เมื่อเรื่องนี้เข้าไปถึงหูของพระเจ้าแผ่นดินเวียงจันทน์ จึงเกิดมีความ ย่านกลัวหลายซึ่งเรียกเอาลูกสาวที่เป็นมเหสีของพญาศรีโคตรบอง ขึ้นมาปรึกษา เพื่อเอาใจพญาศรีโคตรบอง เจ้าแผ่นดินเวียงจันทน์จึงเปลี่ยนชื่อนครเวียงจันทน์มาเป็น นครล้านช้างเวียงจันทน์ เพราะลูกเขยปราบช้างได้ล้านตัว พอมเหสีกลับมาอยู่กับพญาศรีโคตรบองก็มีแต่ถามว่า พญาศรีโคตรบองเก่งกล้าสามารถหลาย บ่รู้ว่าจะมีอันใดเป็นจุดอ่อนเพราะนางจะเป็นผู้ระวังภัยช่วย พญาศรีโคตรบองบอกว่าอันตัวเฮานี้บ่มีอันใดจะทำลายให้ตายได้ ปืนผาหน้าไม้ปืนไฟ หรือเอาจมน้ำก็เฮ็ดให้ตายบ่ได้ เป็นแต่ว่าจะหลองเข้าหูเก่าก็คือหูเดิม พอรู้ดังนั้นแล้วนางเขียวค่อม จึงฟ้าวขึ้นไปกลับไปทูลให้บิดาทรงทราบ พระเจ้าแผ่นดินล้านช้างเวียงจันทน์จึงแต่งให้เสนาอำมาตย์เป่งห่วงยนต์ หอกห้างหอกอยู่ห้องถ่ายหนัก พอก้อนอาจจมตกสู่สายแห่งยนต์ ลูกห่วงยนต์ก็จะพุ่งขึ้นไปเสียบรูทวารทันที พอห้าง ห่างกระเทียมเตรียมแล้วดีคักแล้วแน่ ก็อัญเชิญลูกเขยพญาศรีโคตรบองขึ้นไป เยี่ยมญาติ ทั้งจัดห้องนอนห้องกินห้องถ่ายพิเศษให้ ตอนเช้าพญาศรีโคตรบองเข้าถ่ายหนัก ลูกยนต์ก็พุ่งเข้ารูทวาร จนถึงคอหอย ก่อนพญาศรีโคตรบองจะขาดใจตาย ก็ได้สาปแช่งเอาไว้ว่า เมื่อใดพวกคนลาวบ่สร้างเมืองศรีโคตรบอง ให้รุ่งเรืองเวียงจันทน์ก็จะรุ่งเรืองบ่ได้ และขอให้เมืองลาวนี้ รุ่งเรืองเท่ากับช้างพับหู เท่ากับงูแลบลิ้นเท่านั้น จากนั้นพญาศรีโคตรบองก็ขาดใจตาย แล้วเสนาอำมาตย์จึงนำศพของพญาศรีโคตรบอง ล่องแพลงไปที่เมืองศรีโคตรเพื่อคนรับและเก็บเผา คำที่ว่าเมืองศรีโคตรบูรณ์ คนลาวอยู่ทางฝั่งซ้ายเรียกว่าเมืองศรีโคตรบอง ก็เพราะระลึกถึงท้าวสี เสียง <coughs> ก็เพราะระลึกถึงท้าวเสียงสีสามัญชนคนธรรมดา แต่มีความสามารถเก่งกล้าเหนือคน จนได้เป็นพญา และก็มีค้อนตะบองเพชรเป็นอาวุธ ส่วนคนลาวอยู่ที่ทางฝั่งขวา มีความเห็นเรียกว่าเมืองสีโคตร ก็แม่นระลึกถึงบุญคุณเพิ่น ส่วนตะบูนก็เพราะว่าที่ตั้งของเมือง มีก้อนน้ำหินบูน ก็ควรจะเอาสายน้ำเป็นสัญลักษณ์แห่งผล ได้กล่าวอยู่ในตำนานแล้วว่าสีโคตรตะบอง แม่นนิทานปรัมปรากล่าวต่อกันมาว่าบ่แม่นประวัติศาสตร์และ บ่มีอยู่ในพงศาวดาร นับตั้งแต่นั้นมาชาวสีโคตรตะบอง จึงได้พร้อมเพียงกันสร้างพระธาตุสีโคตรตะบองขึ้น เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของเพิ่น แล้วพากันเคารพบูชา มาจวบจนถึงทุกวันนี้ เรื่องพญาศรีโคตรตะบองในพงศาวดารกัมพูชานั้น ตอนเริ่มต้นคล้ายคลึงกับตำนานทางล้านช้างคือตัวพญาศรีโคตรตะบองเดิมเป็นสามัญชน ถูกเกณฑ์ไปตัดไม้ในป่า เอาไม้งิ้วดำมาทำกระจาดขดข้าว ทำให้ข้าวกลายเป็นสีดำ เมื่อกินข้าวสีดำนั้นเข้าไป ทำให้มีพละกำลังมหาศาลท่านผู้ฟังครับ จิตภูมิสัตว์ เล่าเรื่องนี้ไว้ย่อๆในตำนานแห่งนครวัด ดังนี้ พงศาวดารเขมรกล่าวว่า เมื่อพระเจ้าสังขจักรสวรรคตแล้ว ก็ถึงสมัยของพระเจ้ามหาจักรพรรดิราชาธิราช ผู้เป็นโอรส พระมหาจักรพรรดิราธิราชครองราชย์อยู่นานก็สวรรคต พระราชบุตรจึงได้สืบสันติวงศ์จึงเตรียมงานพระเมรุถวายพระเพลิงพระราชบิดา ได้ออกหมายสั่งให้เกณฑ์หัวเมืองต่างๆ ส่งหมายและก็ส่งเข้ามายังกรุงศรียโสธร ปุระ เพื่อปลูกสร้างพระเมรุมาตร พวกเจ้าเมืองกรมการเกณฑ์อาณาประชาราษฎรไปตัดไม้สูงไม้เสาในป่า ในหมู่ประชาชนที่ถูกเกณฑ์นั้น มีการผลัดเปลี่ยนเวียนกันหุงต้มอาหาร วันหนึ่งชายผู้รับเวรหุงต้มอาหาร หากระจาดคนข้าวไม่ได้ ก็ฉวยเอาไม้งิ้วดำที่ทิ้งอยู่ใกล้ๆมาคนหม้อข้าว ข้าวเลยดำไปทั้งหม้อ พอข้าวสุกก็คดออกมากินก่อน อารามอร่อยกินจนเกือบหมดหม้อ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวของคำสาปของพญาศรีโคตรบองว่า เมื่อใดพวกคนลาวบ่สร้างเมืองศรีโคตรบองให้รุ่งเรือง เวียงจันทน์ก็จะรุ่งเรืองบ่ได้ และขอให้เมืองลาวนั้นรุ่งเรืองเท่ากับช้างพับหู เท่ากับงูแลบลิ้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ